ขวดวางไว้ ตรงวางกับดักไว้ แบตก็จะหมดแล้ว ตืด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  ทำยังไงอะตรงเนี้ย โอเค เอาครับ คำให้การของทั้งสองคน เดอะกาว ฮัลโหล1 2 3 4งาน หัวหวิดหัวหลุด เฮ้ย ทำไมมันให้ไปทางนู้นไอ้นี่ไปทางนี้วะ ผมงงสับสนมากเลยเนี่ยตอนนี้กำลังสับสนแล้ว เดี๋ยวดูนะ37อ้าวร้านส้มตำ37เข้ามาที่38อันนี้537ปั๊บดูสิ ดีให้ไปยูเทิร์น อะไรเขาอะ งงไปหมดแล้ว อ้าว38 นาที เฮ้ย นี่มันให้ยูเทิร์นรถนี่หว่าบ้าปะวะ โอ้ยเวรกรรมจริงๆเลยวะ เนี่ย เหนื่อยใจกับ GPS รถที่ผาย เหนื่อยใจกับมันจริงๆเลย มันให้ผมวิ่งเข้ามานี่เป็น เอ้ยปัญญาอ่อนพี่ผาย เป๋งเลย สวัสดีนะน้องไข่สวัสดี ไปเที่ยวสุรินทร์ถิ่นเมืองช้าง ไม่หนงกราน ก็จะสุขสำราญบ้านฉันละมาเซาะกันเลยละ พูดไทยไม่สัตว์ ตามตรงเล่งไงเดี๋ยวแจ้งความดำเนินคดี ไอ้แก๊งเนื้อด้วย สวัสดีสวัสดีทุกท่าน เขาวิ่งกัน 4-5 ชั่วโมง พี่ตั้มวิ่งกันประมาณสัก10 ชั่วโมงไปเรื่อยๆโดยดีก็เดิน ว่าเหวี่ยงหน้าเดิน นะ มา เข้าสู่ชมรม เฮ้ยมึงดมเดินดมกาวนี้ก็ได้เลยวะ มึงทำกันแบบนี้ก็ได้เลยเหรอ ดีนะกูไม่ได้เป็นสารวัตรเป็นสารวัตรเลยเป็น ตบหัวขมำ เดี๋ยวน้องไข่มันก็สนับสนุนน้ำมันพี่ตั้มเองแหละ พูดไว้ก่อนนะพูดเผื่อไว้ก่อนพี่ไข่บอก พี่ตั้มหนูจะไม่มีจักรีอยู่แล้ว พี่ตั้มทำไมไม่ให้ลูกพี่มึงช่วยพี่ตั้มหมดแล้วลูกพี่ตายหาหมดแล้ว มีใคร พี่ตั้มบอกแล้วไงว่าถ้าพี่ตั้มถูกหวยรางวัลที่หนึ่งพี่ตั้ม จะเนรคุณทุกคน <laughs> พี่ตั้มถูกหวยรางวัลที่หนึ่งพี่ตั้มจะเนรคุณทุกคน ดูว่าพี่ตั้มดูอะไรกินได้มั้งวะเดี๋ยวนี้ โอ้อยากกินลองกอที่หายไอ้นี่เขาเรียกอะไรวะ ไม่อร่อยนะ ลูกอะไรนะ ขับรถมอเตอร์ไซค์ก็ดูหน่อยด้วยน้อง พี่ตั้มไป เที่ยวสุรินทร์ละนะมีธุระด้วยที่สุรินทร์ มันก็จะไป รีบเร่งไงดำเนินการ ภาวนาได้ถ้าพี่ตั้มหายไปถ้าพรุ่งนี้พี่ตั้มหายไปนี่แสดงว่า มันเป็นแผนการชั่วร้ายของพวกแก๊งกิกกี้มันทำสำเร็จแล้วไง ที่มันทำเป็นดีกับพี่ตั้มเสร็จแล้วก็ พอแบบ เจ็บใจเล่นอ่ะพอแบบถึงเวลานี้ก็ชิ่งอ่ะ ประมาณนี้แหละ ตะขบสวัสดีนะ เสื้อฟ้ามีพิรุธเฮ้ย ใครวะ ไอ้คบ เองพูดแบบนี้เลยก็ข้าจะไม่ไว้ใจด้วยเสื้อฟ้ามีพิรุธใครวะ ไอ้นี่ดิ ก็ตอนนี้นะจะเล่าเลยฟังว่าฮุนเซนน่ะถึงขนาดเป็นหนักนะ ถึงขนาดเป็นหนักนะ ไอ้ขบเองดูด้วยว่า เองดูด้วยนะ ไอ้ไข่เรื่องเองดูในช่องด้วยว่าใครมีพิรุธเอง เร่งนำเรื่องนี้ว่าบอกข้าเสียบัตรนี้ เพราะเวลานี้ข้าไว้ใจใครไม่ได้แล้ว ข้าเข้าใจว่า คนอย่างข้ามันมีศักยภาพเพียงพอ ที่ทำให้คนจะทรยศข้าได้ <laughs> ผมเห็นมันถ่าย ทะเบียนรถลูกพี่ครับ เอ้าเวรกรรมได้เวรมันต้องกลับไปเล่นมาซะแล้วเอ้นี่บรรดาดีมากเลยไอ้คบ แม่งถ่ายทะเบียนรถกูซะด้วย ถ่ายไปเพี้ยอะไรงวดที่แล้วก็หวยไม่ <laughs> เฮ้ยโทษแม่ ดีแล้วที่มันถ่ายไปปล่อยไปเลยคบเองจึงตามมันไปเว้ย ตอนนี้ฮุนเซนประกาศนะพี่น้องประชาชนทราบครับ ทหารไทย รัฐบาลไทยฮะ100,000 บาทนะไม่ได้นะ ไม่ได้นะจริงๆแล้วขอร้องรัฐบาลไทยดิ ศพละ100,000 บาท จริงๆแล้วน่าจะขอโทนี่ไม่ใช่โทนี่สตาร์กนะ โทนี่เหลี่ยมอ่ะขอโทนี่เหลี่ยมเด็กควาย มึงตายแค่5 ศพเอง500,000จิ๊บจิ๊บ รัฐบาลไทยกำลังจะเยียวยาประเทศพี่น้องลาวเวียดนาม <laughs> ก็ดีเหมือนกันไอ้เวร นะเรื่องชาวบ้านก็เสือกไปทั่วเหมือนกันตอนนี้นะเพื่อนๆนะ ตอนให้จับตาดูรัฐบาลไทยดีวันนี้ก็มีประชุม ก็มีGPS อะไรก็ไม่รู้ เนี่ยก็บอกแล้วไง ให้จับตาดูอีกแล้ว ให้ถอยเว้นระยะห่างคนละ1 กิโล ถ้ายอมตกลงเมื่อไหร่เนี่ย ตรงไหน1 กิโลเนี่ย มึงปักมึงหนามไปเลย ของกู1 กิโลกูว่าลวดหนาม1 กิโล คือห่างจากนั้น1 กิโลห้ามใครเข้าเอาที่ใครเข้ายิงใครเข้ายิงเอาไว้สัญญาณมันต้องทำแบบนี้นะตามหลักนะ ใครเข้าดีถือว่า เฮ้ยถ้าใครระเบิด ถือว่ายิงนะ คือเว้นระยะ1 กิโลคือ1 กิโลไทยเรา จะบอกให้มันใจดีมากเลยใจดีมากๆเลย1 กิโลคือ1 กิโลเนี่ย นะแต่มันไม่ยอมหรอก มันไม่ยอม นี่คือผมกำลังแต่งเพลงนะไข่เจียวผมแต่งเพลงอยู่ เพื่อนๆ ทอดไข่เจียวให้เขมรอีกหนึ่งดอก ให้ไอ้พวกกระจอกอีกหนึ่งดอก ท้องไส้กลิว <laughs> มันลบกับไทยโทษโทษโมโหหิวต้องดูแล้วไส้กิ่ว นั่งหน้าเดียวอยู่ที่ตาควายโอ้โหเป็นไง <laughs> เฮ้ยเพลงเพราะว่ะเฮ้ยอัด จดไว้นะจดไว้นะเดี๋ยวไปทำเพลงนะ แล้วก็ใส่ซาวแท็กเขมรด้วย เห็นไหมทอดไข่ให้เขมรหิว <laughs> ไอ้เหี้ยคิดได้ยังไงวะโคตรโคตรเท่เลยกูจะบอกให้เลยทหารใดนี่ไม่เป็นชาติใดในโลกหลังจากชนะศึกสงครามแล้วต้องดัดสันดานที่พวกเวตาไลนี่ถามว่าจะไงต่อกับมันลูกพี่ ถ้าเราถือปืนไปเนี่ยเราก็ผิดกฎสหประชาชาติชาติหน้าชาตินู้นชาตินี้เอาอย่างนี้แล้วกันทอดไข่เจียวอะนะแล้วเฮ้ยพี่บ้าป่ะทอดไข่เจียวโธ่มึงเชื่อกูเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยแม่งอยู่ข้างบ้านกูทำปลาร้าหล่นโอ้โหมึงเอ้ยของโปรดของมัก <laughs> ทำปลาร้าหล่นมาหิวหิวจริงนะจริงนะเพื่อนนะ นี่แหละมันเอาแบบนั้นแหละนะ เห็นไปตักน้ำไปกินน้ำสมเพชเวทนาคือเอาอย่างนี้ศัตรูคือศัตรู ก็มึงฆ่าคนไทยอ่ะ ก็คนไทยก็ปล่อยให้ลงไปก็ไม่กล้าลงพี่ไทยช่วยหน่อย พี่ไทยช่วยช่วยหน่อย ผมไม่ใช่คนเขมรช่วยผมหน่อยก็ไทยบอกไปสิกลับบ้านคุณไปดิ มึงลงไปดิ ลงไม่ได้ ทุนระเบิดเพียบ <laughs> วางทุ่นระเบิดไว้เพียบเลย ตอนนี้มันเรียกร้องให้ทหารไทย ไม่ใช่ทหารไทยรัฐบาลไทย ถ้าเรียกร้องรัฐบาลไทยก็ได้ดิ รัฐบาลไทยชอบอยู่แล้วไอ้สารเสลอ เขาเรียกร้องหัวละแสนนะ จริงๆเนี่ยผมอยากให้กองทัพคือต้องกองทัพนะกองทัพอ่ะ เพจกองทัพอ่ะ นะหรือรัฐบาลก็ได้โพสต์ไปเลยว่า ชดเชย ศพละแสนกี่คนพิมพ์แค่นี้พอคือกูไม่ได้จะใช้มึงนะ แต่ถามว่ากี่คนถ้าเชื่อผมไหมไอ้เฮียมันรีบตอบกลับมาเลย เนี่ย10,000 กว่าคน <laughs> ถ้าเราไม่ใช้มันด่ามันบอกตาย5 คน จะตาย5 คน อ้าวคุณครับเวลาที่ เขาเรียกอะไรอ่ะ ชาวเขมรสร้างวีรกรรมเชิดชูตอนนี้ตายยังอะไรไม่ได้ตังค์อีกหรอวะ ฝากไอ้บอยด้วยบอยช่วยถามหน่อยว่า เฮ้ยมึงทำไมไม่เรียกร้องประเทศมึงว่าพี่น้องครับประชาชนครับคนเขมรตายตายเดือฮีโร่ครับช่วยบริจาคเงินฟุยเฟื่องเงียบหมดเลย ไม่กล้าเลยสักตัวหนึ่งเนี่ยเพราะไอ้พวกนี้มีส่วนหมดเลยที่ดันเขมรมาตาย ถามเอาตรงๆนะสงสารไหมสงสาร นี่ไปดูคลิปวิดีโอไปเนี่ยไอ้ตอนไข่ดาวลงอ่ะ ปุ๋งเดียวโอ้โหสั่นแงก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 เลยแค่ปุ๋งเดียวนะ กลัวกระโดดหลบกันเป็นเขียดเลยเอ้ย นี่ กูเจอพระอยู่หน้าบ้านดันไม่ซื้อก็ได้ก็ไม่รู้ ผมเจอพระแล้วเดี๋ยวผมแป๊บนึงนะ ปราสาทตาควายผมไปดูรถเลย ผมเห็นรถมอเตอร์ไซค์เก่าๆเพียบเลยมือสอง ซื้อไปซ่อมเอาไม่มีรถใช้ โคตรลำบากเลย แป๊บนะแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผม ปิดเสียงแป๊บหนึ่ง ผมมาร้านรถมอเตอร์ไซค์หาดูรถก่อน มันดับแป๊บหนึ่ง ปิดเสียงแป๊บหนึ่ง